เฮ้ยคิดสิคิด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 สิคิดสิคิดโอ้ยทำไมจำไม่ได้เลยโอ้ยจีเออด็อกเตอร์ครับอย่าเพิ่งคิดเรื่องนั้นก่อนนะครับความจำคุณอาจจะสั้นก็ได้ครับหุบปากหน้าแล้วทำไมอ่ะฉันจะคิดตอนนี้ไม่ได้หรอกมันเป็นเวลาว่างไม่ใช่เหรอก็เออความจริงว่างนะครับแต่ว่าเหมือนเรามีแขกครับอืมแขก โอ้โหแค่ด้านเดียวเองเรามาทางนี้ก็ได้นี่นะเออ ด้านนี้ก็ได้ เอาด้านไหนดีครับ อืมบังเอิญฉันมีเหรียญมาพอดีแป๊บนึงนะฟิวหัวหรือก้อย อืม อืมแป๊บนึงเอาใหม่นะฟิว อืม ดูจากสภาพแล้ว มันหัวทั้งสองด้านนี่หว่างั้นก็แปลว่าหัวไปไปกันเลยแล้วเดี๋ยวนะหัวมันทางไหนอะนั่นสิครับหัวมันทางไหนอะ เอิม เอิมสสวัสดีครับ สวัสดีแกต้องตายคืนนี้นะโอ้ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับโอเค เอิม ฉันจะลองดูนะอ่ะ อ่ะเอางี้ชุบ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 ไม่รู้เรื่องครับอ่ะเอางี้นายไปขวาฉันไปซ้ายโอเคขวาใครครับขวาฉันสิ โอเคครับได้ครับหนึ่งสองสามลุยเอ้ยหนีฟุบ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  เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์มันหนีไปได้แล้วทุกคนตามไปจับมันเซ่ เฮ้ยอย่าตามมานะเฮ้ยฉันมีปืนนะเฮ้ย ด็อกเตอร์ครับช่วยด้วยครับอ้าวเฮ้ย ตัวเราในอดีตจนถูกจับเป็นตัวประกันแทนโถ่เอ้ยอืม อี อีปล่อยตัวเซนเดี๋ยวนี้นะ ใครอ่ะไอ้ชุดสวัสดเนี่ยเหรอเซน ใช่นั่นแหละ อ๋อ งั้นฉันถ้าเกิดฉันฆ่ามันล่ะ แกจะรู้สึกยังไง เออแล้วว่าแต่เซนอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ครับ โถ่เอ้ยแกไม่วิ่งออกมาใหม่ล่ะ ผมก็ไม่กล้าเลยครับเออช่างเถอะช่างเถอะอ่ะนับสามเลยวิ่งออกมาเลยนะไม่กล้าครับโถ่กล้าๆหน่อยสิไม่งั้นฉันยิงแน่ฉันยิงยิงใครดีเนี่ยยิงกระจกแน่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกผมเนี่ยเออนั่นสิมันเกี่ยวอะไรกับแกเฮ้ยพวกแกปล่อยเส้นเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันไม่งั้นฉันยิงสมองแกแน่เนี่ยปืนจ่อหัวอยู่เนี่ย โอ้โหเสียงน่ากลัวกว่าอีกเออไปคุยกับหัวหน้ามันก็ได้ไอ้นี่เสียงน่ากลัวไปหน่อยชุบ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  ชุบชุบชุบแก เฮ้ยพูดบอกมาซะปล่อยเส้นเดี๋ยวนี้ ไม่ หนูนี่ต้องให้ยิงขู่ใช่ไหมอี อีไม่อยากเสียกระสุนเปล่าเฮ้ยใช้เหรียญตบดีนะ ให้เอามาสิ ขอบคุณที่ให้เงิน อ้าวเฮ้ย เออทำไงดีเนี่ยอ๋อเส้นนับหนึ่ง นับหนึ่งถึงสามแล้วนายวิ่งเลยนะ แล้วให้วิ่งไปไหนครับทางไหนก็ได้น่ะโถ่ยอันนี้ พวกแกเคยได้ยินเสียงของ Sonic Screwdriver นี่ยัง ยังมันคืออะไร คอยฟังแล้วกัน อ้ายปวดอ่ะ ช่วยด้วย ดีแล้วเซนครับ อ้ายปวด ปวด เอาละเซนรีบตามมันเร็วก่อนที่มันจะหายปวดหู เร็ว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 อุ้ยเฮ้ยเสียงมันดังมากแล้วคุณจะไปไหนครับนั่นมันกำแพงครับ นายอาจคิดว่ามันเป็นกำแพงแต่ความจริงมันไม่ มันเป็นภาพลวงตาขอแนะนำ Illusion ชื่อ เป็นไงล่ะมันคือ Illusion Box นายรู้จักเปล่ามันคือภาพลวงตาตามมาเร็ว โอ้โหเจ๋งนะคะเนี่ยใครสร้างที่นี่เนี่ยเออนั่นสินะใครสร้าง ปุ๊บ โอ้ นี่เป็นช่องแอร์ด้วยเนี่ย เฮ้ยอันนี้ช่องแอร์จริงไม่ใช่ภาพลวงตา เอ้ยตรงคานเออเหรอครับอุ้ยโอ้โหแน่นจริงเลยโอ้ โห เออเออเฮ้ยใกล้ถึงแล้วตามมาเร็วตามมาตามมา ครับด้วยครับ เออ เออ เอออ่า จิบเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับครับครับใกล้ครับ อืออือ อือ ตามมาเลยตามมาตามมาครับได้ครับครับ เอาแล้วนะนายยังพอมีไอ ไอแท็บเล็ตที่ใช้คอยดูกล้องวงจรปิดป่ะอ๋อยังพอมีอยู่ครับโอเคตรวจเช็ค animatronic ไว้ซะถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้แล้วบอกฉันด้วยโอเคครับได้ครับโอเคเดี๋ยวฉันจะคอย ดักมันเอง อืมมีปืน เฮ้ย ยิบยิบยิบ ยิบยิงยิงใส่มันความจริงมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพียงแค่ยิงไปเพื่อแบบว่า ให้แบบว่ามันถ่วงเวลานิดๆแล้วกันเออ มันใกล้มายังเออรู้สึกว่ามันเพิ่งหายปวดหูเองครับอ๋อเหรอโอเคเพิ่มความปวดหูให้มันอีกหน่อยไหมครับโอ้ยอย่าเลยครับผมก็ปวดหูครับอ๋อเหรอโอเคโทษโทษโทษไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรมากหรอกครับ